คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่สุภาพคำหยาบเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกผู้ปกครองมานั่งดูด้วย อาจมีสวนสัตว์หรือสวนดอกไม้เต็มไปด้วยนะก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเตือนแล้วนะโรคสวยพักก่อนเนาะ โอเค number one
ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาฉันแบงค์พันมาโปกด่ามาได้ก็แรงนะคะแต่กูด่ากลับนะ อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เทยสตอรี่ Channel นะคะ วันนี้อยู่กับปอนนะคะ วันนี้จะมา React เพลงของพี่ Pimrypie ชื่อเพลงว่าอย่านะคะ ชื่อเพลงก็แบบเพลงอย่านะคะ ต้อนรับกระแสนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ พี่ Pimrypie ได้โดนกระแสโจมตีดราม่านะคะ เนื่องจากได้ไปช่วยน้องๆบนดอย แม่เกิบนะคะ โดยกระแสดราม่าต่างๆนะคะ ถึงพี่เขาจะ เป็นคนที่ปากร้ายคนแต่นางเป็นคนใจดีมาก แล้วก็ช่วยเหลือสำหรับปอนนะคะคิดว่านางเป็นคนที่ทำความดีแล้ว ไม่อยากให้ทุกคนนะคะ ไปด่าพี่เขาหรือว่าอะไรเขาเพราะเขาทำความดี เพราะว่าคิดว่าคนที่ด่าเขาอ่ะยังทำดีไม่ได้เท่าเขาเลยอ่ะ แทนที่เราจะสนับสนุนเขาเพราะว่าเขาอ่ะช่วยเหลือ ไม่ใช่ต้องมาแบบนั่งวันๆนั่งมานั่งด่าเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงอันนี้คือความคิดส่วนตัวของปอนเลยนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะธีมนะคะอีดอกทองนะคะ แต่นะคะ ขอผมทองแทนได้ไหม ผมที่ว่าทองยังสู้ความดอกทองของหนูไม่ได้เลย <laughs> สวัสดีค่ะไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะว่า เพลงอย่านะคะจะ เป็นแบบไหนกันบ้างนะคะเริ่มเลยค่ะอุ้ย feel แบบ production ใหญ่เวอร์วังอ่ะ
แม่เลย ไหนมาใส่มาใส่มาใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
อ้าว
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ
ชอบอะสวยมากอันเนี้ย
แค่เบอร์ไรก็มันน้ำมันโลแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาฉันแบงค์พันมาโปกด่ามาได้ก็แรงนะคะแต่กูด่ากลับนะ
ชอบท่อนนี้มาก เดี๋ยว fierce มากแม่ สวยเวอร์
เข้าใจใช่ไหมลูก อย่านะคะอย่านะคะ
แนวเพลงแบบเต้นตามอ่ะทุกคน
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
ชีลูก
หักหักเชิดเชิดผูกผูกสา
สวยอ่ะ production เวอร์
บ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแม่แม่ลูกได้มาเยอะแต่ไปทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนแล้วมึงกล้าไหมเงินในบัญชีกูมีร้อยล้านตั้งแต่25แล้ว
ว้าวเวอร์
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซเฟียสแบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันน้ำมันโลแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้น มาฉันเป็นพันกระบอกด่าแบบได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ
อุ้ยมี feel นักเรียนด้วย
อย่านะคะอย่านะคะ ไม่มีใครจะรู้จักกูเข้าใจกูเท่าตัวกู
อุ้ยฉากนี้เวอร์มาก
หมดแล้วคงไม่ต้องให้ใครมาสอนล้มลุกคลุกคลานมาจนกางเกงเปิดเก็บแรงกำลังใจให้ตัวเองเหอะชีวิตประทืบแต่กูไม่ตายความอยากนี่แหละที่สร้างพิมรี่พาย ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่แค่คิดโซโซเฟียสแบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์
ดอกทองในทุ่งลาเวนเดอร์ ปังมาก
ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาฉันเป็นพันกระบอกด่าแบบได้ก็แรงนะคะแต่กูด่ากลับนะ
ชอบวักนี้มาก ปังไม่ไหว
อย่านะคะอย่านะคะ หนูใจ
ชีลูก
อย่านะคะอย่านะคะ
ถ้าอะไรแบบ
อย่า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 นะคะอย่านะคะอย่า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 นะคะคุณลูกค้าค่ะอย่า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 นะคะอย่านะคะอย่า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 
สนุกมากทุกคนมัน feel แบบ ต้องเต้นนะคะเพลงแบบ
ชอบตัวเองชิบหาย
เวอร์วัง ฉันชอบความที่แบบว่านางอ่ะเป็นคนที่แบบว่า energy สูงมากไม่แบบ ตอนนี้นะคะทุกคน 25 ล้านแล้วนะคะ ยอดชม 25 ล้านวิวแล้วปังไม่ไหวนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้แม่พิมรี่พายนะคะ ถึงนางจะออกมาพูดว่าไม่อยากให้ทุกคนได้ save นางนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ เป็นกำลังใจให้นางดูนางดูคลิปนางต่อไปพัฒนาแบบให้นางมีกำลังใจอ่ะทุกคนนี่ปอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้พี่พิมรี่พายนะคะ ให้นางทำดีต่อไปแล้วปอก็จะถือพี่พิมพ์นะคะ เป็น ไอดอลของปอนเลย ถ้าวันหนึ่งปอนมีกำลังทรัพย์ที่จะทำตามพี่พิมพ์ปอนก็จะช่วยในส่วนที่ปอนอ่ะช่วยได้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ปอนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับการ reaction เพลงอย่านะคะของพี่พิมรี่พายนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ช่อง เทยสตอรี่ ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ